ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
อ่อนเพลียหมดแล้วครับ
อ่อนเพลียหมดแล้วทำไมจะมายอมแพ้กันเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยนะทหารไทยกำลังแบบว่าเกียร์สองเองยังไม่ใช่เกียร์สามเกียร์สี่อ่ะ
มันคนละระดับกัน
โอ้ย พนมเปญใกล้ใกล้บ้านฮุนเซนแล้ว
ไม่ใกล้แล้วฮุนเซนอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อเอ้า
ลูกพี่ลูกน้องของอันวาเนี่ยมันมาเปิดบ่อนคาสิโนใหญ่มากที่พนมเปญ
ฮุนมาเน็ตร้องจากตาสุดแจ้งฮุนเซนซุกอยู่ไหนแฉอันวาญาติผูกขาดกาสิโนเขมร 70 ปี จากกรณีวันที่ 22 ธันวาคม 2568 ในโลกโซเชียลค่ะได้มีการเผยแพร่คลิปของหลวงตาสุดพระนักเทศอีสานใต้ที่ลั่นไม่ขอกลับประเทศไทยจนตอนนั้นฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชามีการออกมายกย่องล่าสุดมีการปล่อยคลิปค่ะที่กำลังสนทนากับพระมหารูปหนึ่งของไทยซึ่งคาดว่าเป็นผู้ที่สนิทสนมกันดีแต่กลายเป็นว่างานนี้ตระกูลฮุนร้องจากเพราะดันมีการเปิดเผยข้อมูลภายในกัมพูชาให้ไทยได้รู้ซะงั้นเรียกว่าบอกหมดฮุนเซนอยู่ไหนทำอะไรและยืนยันชัดเจนว่าสภาพทหารเขมรตอนนี้เป็นอย่างไรไม่เชื่อไปฟังค่ะ
เขาถือว่าเขาสู้ไม่ได้แล้วใช่ไหมเขาถึงมาให้หลวงตาสุดช่วย ขอยุติ
คืออ่อนเพลีย อ่อนเพลียหมดแล้วครับ
อ่อนเพลียหมดแล้วโหเห็นว่า BSQ เยอะแยะก็ขนมาสิ
ครับ BHQ เนี่ยปกติเขาจะอยู่รอบกายของฮุนเซน
อ๋อ
เขาจะไม่ส่งไปข้างนอก
สภาพตอนนี้ทหารกัมพูชาเนี่ยเสียเท่าไหร่เอาตามที่หลวงตาสุดรู้
อันนี้ ผมไม่มีข้อมูล
ไม่มีข้อมูลเลย แล้วทำไมจะมายอมแพ้กันเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยนะ
ไม่มีข้อมูลจริง
ทหารไทยกำลังแบบว่าเกียร์สองเองยังไม่ใช่เกียร์สามเกียร์สี่ทหารไทยบอกว่ากำลังสนุกเลย อย่าเพิ่งหยุดเลย
มันคนละระดับกัน
โอ้ยคนละระดับอะไรอ่ะมันตัดถูกตัดเสบียง
ปริญญาเก้ากับทำปริญญาเก้ากับทำตรีจะเอาอะไรไปสู้
ก็ว่าไป คือทหารเขมรเขาใจสู้อยู่นะผมดูแล้ว
ผมอยากจะนำถวายท่านมหาอย่างนี้
อ่า
ประชาชนกัมพูชาเนี่ย
อ่า
180อยู่ได้เพราะพระ
เหรออยู่ได้เพราะพระเหรอ
ครับ
พระทำอะไร
ครับอยู่ได้เพราะ ใน ตั้งแต่เปิดประเทศมานี่พระเป็นที่พึ่ง
เห็นพระกัมพูชาเขาก็มีบทบาทนะมีบทบาทอยู่เยอะ
น่าจะเป็นเรื่อง พวกข้าวสาร
อืม
พวกอะไรพวกนี้พระจะเป็นผู้สงเคราะห์
แล้วทีนี้ตอนนี้ทำไม ทหารกัมพูชาหรือฮุนเซนถึงอยากจะขอยอมแพ้เอ้ยเขาเรียกว่ายังไงขอเจรจาสงบศึกใช่ไหม
ครับคือมันหมดแรงแล้วไง
หมดแรงคือหมดงบประมาณหมดกำลังใจที่จะสู้หรือสูญเสียจำนวนมาก
ไอ้สูญเสียจำนวนมากอันนี้ผมไม่มีข้อมูล แต่โดยเฉพาะอาหารเนี่ยพูดเรื่องอาหารไม่ได้พูดเรื่องอาวุธ
อ๋ออาหารเสบียงเขาตัดเสบียงนะ
ครับ
อืม
คือมันเข้าข่ายเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำ
เออ หมายถึง
เช่นมาม่าเงี้ยข้างนอกมันเป็นลังภาษาเขมรพอแกะไปข้างในก็มาม่าหมูสับจากไข่
นั่นดิมันเกลียดยี่ห้อของคนไทยแต่ข้างในก็คือของคนไทยนั่นแหละ
แต่มันก็ปกติธรรมดาคือไม่เกลียดปลาไหลแต่ก็น้ำ
ใช่ไหม มันก็หลอกตัวเอง มันไม่พึ่งประเทศไทยไม่ได้หรอกแต่ว่ามันก็พูดคุยโม้บอก
นอกจากจะปูดว่าทหารเขมรไม่ไหวแล้วอีกเรื่องที่สำคัญคือการแฉอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียโดยบอกว่าการที่อันวาเอียงข้างเขมรเพราะมีลูกพี่ลูกน้องมาเปิดคาสิโนที่พนมเปญพร้อมกับมีการบอกชื่อคาสิโนดังกล่าวอย่างชัดเจนไม่เชื่อไปฟังค่ะ
ใช่ ไม่ผมว่าประธานอาเซียนคนเดิมเนี่ยมันไม่เป็นกลางคนไทยก็เลยไม่ฟังทหารไทยก็ไม่ฟังไม่ว่าจะพูดอะไร
เพราะ อย่างนี้ ลูกพี่ลูกน้องของอันวาเนี่ยมันมาเปิดบ่อนคาสิโนใหญ่มากที่ พนมเปญ
ที่เขมรเหรอ
ครับมันเอาเงินมาจากมาเลเซียมาเปิดชื่อ
มัน
คาสิโนนากา
นากาเหรอมันถูกถล่มหรือยังหลวงตาบอกได้ว่าอยู่ตรงไหน
ครับนะ อย่าครับ
หลวงตาบอกมาหน่อยอยู่ตรงไหนคาสิโนที่นี่
ผมยังไม่เคยเห็นเลย
เฮ้ยนากาใช่ไหม
ครับตัวนากา
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
อยู่พนมเปญ
พนมเปญใกล้ใกล้บ้านฮุนเซนแล้ว
ไม่ใกล้แล้วฮุนเซนอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อเอ้า บ้านอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมของฮุนเซน
ครับเขาไม่ได้อยู่ใน
ในพนมเปญ
คือในพนมเปญนี่มันเอะอะไม่มีสถานที่ออกกำลังกายเขาก็อยู่ข้างนอก
อ่าอ่า
ผมก็ไม่เคยเห็นบ้านเขาหรอก
อืมนะเขาไล่ที่เราแล้วเดี๋ยว
ซึ่งข้อมูลจากหลวงตาสุดสายลับ 007 ของไทยในเขมรนั้นดันเป็นข้อมูลที่ตรงกับข้อมูลของคาสิโนในเขมรของนักธุรกิจชาวมาเลเซียคนหนึ่งแต่จะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับอันวาจริงหรือไม่เรามาฟังข้อมูลนี้กันค่ะโดยสื่อผู้จัดการออนไลน์เคยมีการรายงานเอาไว้เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมาว่ารู้จักนากาเวอร์คาสิโนพนมเปญใต้ทุนยักษ์มาเลเซียเป็นที่ทราบกันดีว่ากรุงพนมเปญของกัมพูชามีคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดหนึ่งเดียวในเมืองหลวงแห่งนี้ซึ่งนายทุนมาจากประเทศมาเลเซียมีชื่อว่านากาเวอร์ซึ่งชาวไทยตั้งข้อสังเกตไปถึงจุดยืนของประเทศมาเลเซียภายใต้การนำของอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนที่เข้ามาแทรกแซงความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาอย่างออกนอกหน้าทั้งการให้ทั้งสองประเทศลงนามข้อตกลงหยุดยิง ลงนามปฏิญญาณสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ โดยให้นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐร่วมเป็นสักขีพยาน รวมทั้งเหตุการณ์การประกาศยื่นคำขาดให้ไทยและกัมพูชาหยุดการโจมตีภายในเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 13 ธันวาคม ซึ่งปรากฏว่านายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็รีบตอบรับข้อเสนอทันที แต่ฝ่ายไทยไม่ยินยอมเพราะถูกกระทำก่อนท่ามกลางความเคลือบแคลงสงสัยว่ามาเลเซียเข้าข้างรู้เห็นเป็นใจกัมพูชาหรือไม่นากาเวอร์ค่ะเป็นคาสิโนที่ก่อตั้งโดยนายเฉินลิปเกียงนักธุรกิจชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนขณะที่เขาก็เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินเขาเดินทางไปกัมพูชาเพื่อสำรวจแหล่งน้ำมันในอ่าวไทยบังเอิญรัฐบาลกัมพูชาเปิดประมูลใบอนุญาตคาสิโนนายเฉินคว้าใบอนุญาตนั้นมาได้นายเฉินมีการจัดตั้งคาสิโนเมื่อปีพ.ศ. 2538 ใช้เรือเช่าตามแม่น้ำบาสักซึ่งเป็นสาขาของแม่น้ำโขงใกล้กับพระบรมราชวังจตุรมุขสิริมงคลหรือพระราชวังหลวงในกรุงพนมเปญเป็นสถานที่เล่นคาสิโนกระทั่งได้มีการซื้อที่ดินและก่อสร้างอาคารนากาเวอร์ย้ายมาอยู่ที่ตั้งปัจจุบันในปีพ.ศ. 2546 จากนั้นในปี 2549 บริษัทนากาคอปที่จะตั้งขึ้นในหมู่เกาะเคแมนมีการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ต่อมาได้มีการขยายอาคารหลังที่ 2 ในปีพ.ศ. 2560 นากาคอปได้รับใบอนุญาตจัดตั้งคาสิโนถึงปี 2608 โดยมีสิทธิผูกขาดเพียงรายเดียวในรัศมี 200 กิโลเมตรจากกรุงพนมเปญถึงปี 2578 แต่เว็บไซต์แวดวงข่าวคาสิโนรายหนึ่งขอสงวนนามได้มีการรายงานว่าเมื่อปีพ.ศ. 2562 ได้มีการแก้ไขข้อตกลงสิทธิผูกขาดกับรัฐบาลกัมพูชาออกไปอีก 10 ปี ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2579 ถึง 31 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2588 ข้อตกลงดังกล่าวค่ะจำกัดไม่ให้บริษัทอื่นประกอบธุรกิจคาสิโนในรัศมี 200 กิโลเมตรจากพนมเปญยกเว้นบริเวณชายแดนกัมพูชาเวียดนามเทือกเขากีรีรอมและเมืองชายทะเลสีหานุวิลโดยได้มีการจ่ายเงินก้อนแก่รัฐบาลกัมพูชา 10 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 315 ล้านบาทและจะจ่ายเป็นรายปีปีละ 3 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 95 ล้านบาทตั้งแต่ปี 2579 ถึง 2588 ในปี 2566 นายเฉินถูกจัดให้เป็นมหาเศรษฐีมาเลเซียลำดับที่ 7 จากการจัดอันดับของนิตยสารฟอร์บด้วยมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ 2.8 พันล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 88,000 ล้านบาท เขาเคยมีโครงการก่อตั้งคาสิโนอีกแห่งประเทศรัสเซีย แต่กลับระงับการก่อสร้างอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากสถานการณ์รัสเซียและยูเครน ต่อมาค่ะนายเฉินเสียชีวิตที่สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปีพ.ศ.
2566 เนื่องจากอาการเจ็บป่วยรวมอายุ 75 ปี และมีการส่งมอบอำนาจให้แก่นายเฉินยี่ฟอน ลูกชายเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มคนใหม่ อย่างไรก็ตามจากข้อมูลของสำนักงานการค้าของสถานกงสุลใหญ่มาเลเซีย พบว่าการค้าทวิภาคีระหว่างประเทศมาเลเซียกับกัมพูชา มีมูลค่า 961.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงมกราคมถึงตุลาคม 2568 เพิ่มขึ้น 38.9% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และคาดว่าจะทะลุ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ การก่อตั้งคาสิโนนากาเวอร์ นอกจากจะสร้างงานให้กับชาวกัมพูชากว่า 6,000 ตำแหน่งแล้ว ยังสนับสนุนกิจกรรมทางสังคมในประเทศกัมพูชา ทั้งกิจกรรมด้านกีฬา การมอบทุนการศึกษา ปูทางความสัมพันธ์ทางด้านธุรกิจสังคม และคนในท้องถิ่น และล่าสุดค่ะกับการเป็นสปอนเซอร์ให้กับนักกีฬาทีมชาติกัมพูชา จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมความสัมพันธ์ระหว่างมาเลเซียกับกัมพูชา ถึงชื่นมื่นอย่างออกนอกหน้าบนความสูญเสียของชายแดนทั้งสองประเทศ และพบว่าก่อนหน้านี้รองศาสตราจารย์ดร.ชิตตะวันชนะกุล อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกระบุถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกัมพูชาและมาเลเซีย ที่อาจมีดีลลับยึดโยงไปถึงธุรกิจคาสิโนใหญ่ในกรุงพนมเปญ รายงานชี้ว่าการเกิดขึ้นของนากาเวอร์ ศูนย์รวมความบันเทิงและคาสิโนขนาดมหึมาในกรุงพนมเปญเมื่อกว่า 30 ปีก่อนมิได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มีการหนุนหลังจากรัฐบาลมาเลเซีย ตั้งแต่ยุคนายกรัฐมนตรีเจ้านโรดม รณฤทธิ์รวมกับฮุนเซนผู้นำกัมพูชาในขณะนั้น โดยนักธุรกิจชาวมาเลเซียเฉินลิบเกียงได้สิทธิ์เปิดคาสิโนตั้งแต่ปี 1995 ก่อนจะขยายสัมปทานยาวนานถึง 70 ปี หลังจากฮุนเซนเดินทางไปเจรจาที่มาเลเซียในปี 1998 ข้อมูลยังเปิดเผยว่าในปี 2024 รายได้ของนากาเวอร์มากถึง 96% มาจากคาสิโน โดยรัฐบาลกัมพูชากับเก็บภาษีได้เพียง 6% ของรายได้รวม สร้างข้อกังขาว่ารัฐเป็นผู้เอื้อประโยชน์ให้กับนักลงทุนต่างชาติ ขณะที่ประชาชนท้องถิ่นถูกกดค่าแรง ถูกไล่ที่ และถูกปราบปรามเมื่อเรียกร้องสิทธิ์
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493